ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับปินอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องกันของที่เราสั่งมาจาก Lazada Shopee ร้านใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างจำไม่ค่อยได้ว่าซื้ออะไรมาบ้าง แบบกดรัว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 เลย อันนี้คือยังไม่แกะสักอย่างเลยทุกอย่างคือแบบอยู่ในกล่องอย่างอยู่ในถุงยังดีมาก เพิ่งนึกได้อย่างหนึ่งคือแต่ว่าทุกร้านส่งเร็วมาก เราสั่งวันที่สอง อันนี้คือได้มาแบบตั้งแต่สองวันแรกเลยอะแบบวันที่สี่ก็ เอ้ยสามสี่ประมาณวันที่สี่วันที่ห้าก็ได้มาแล้วอะคือเรารู้สึกว่าเขาส่งเร็วมากแล้วเราชอบมาก กรรไกรพร้อม โทรศัพท์พร้อม มาเริ่มกันเลยถุงแรก เราเริ่มที่ถุงนี้ เพราะว่าสีมันสวย อันนี้เป็นร้านมาจาก ไอ จี เป็นกางเกงวอร์ม ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้แบบอยากได้กางเกงวอร์มมาก อยากได้กางเกงวอร์ม cool ๆเท่ๆแบบ baggy baggy หน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยสั่งอันนี้มา แต่คือมันยาวมาก เราก็จะต้องมาลุ้นว่าเราจะใส่ได้ไหม คือผ้ามันก็โอเคนะ ไม่หนาไม่บางแต่นุ่ม เหม็นไปหน่อย <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวจะไปลองใส่ดู
คือใส่สบายมากแบบนุ่มจริงๆ ความยาวตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยมันจะกองไปหรือเปล่าแต่คือจริงๆแล้วมันดีมากแบบชอบความ baggy อันนี้มากอะแต่ติดที่ว่าขอบมันแบบมันย่นๆแล้วมันทำให้เหมือนเราพุงใหญ่เลยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยชอบ
ถุงต่อมา ถุงนี้แล้วกันเพราะว่าสีเหลือง ทุกทุกร้านคือสีสวยมากอะแบบสีฟ้าบ้างชมพูบ้าง เหลืองบ้างขาวบ้าง บานเย็นบ้าง น่ารักเนาะ อันนี้มาจากร้านอ่าทำชื่อเลย Hello Yellow Land ถุงก็เลยเป็นสีเหลือง เราสั่งกางเกงขาบานสีเบจไป ผ้ามันหนักมาก ผ้าแบบไม่ก่อย ไม่ก่อยกา <laughs> ผ้าไม่ไก่กา แน่ๆ แต่ขายาวมาก เราจะใส่ได้ไหมเนี่ย แต่สีสวยนะ สีเป็นแบบนี้
ตัวนี้คือผ้าหนามากหนาแบบงงเลยอะไม่รู้ว่าเรียกว่าผ้าดีหรือเปล่านะหนาแต่ว่ามันแอบแน่นๆตรงนี้นิดหน่อยแบบตรงนี้มันจะรู้สึกแน่นๆนะหรือว่าพุงใหญ่ไม่รู้แต่ว่าคือโดยรวมแล้วสวยมากจริงๆ
ต่อมา อันนี้สั่งจาก Lazada เพราะว่าเหมือนเขาไม่มีใน Shopee มั้ง
อันนี้เป็นครั้งที่สองที่สั่งจาก Lazada รู้สึกว่า Lazada ใช้ยากกว่า Shopee มาก แต่ก็ไม่รู้เพราะว่าปกติไม่ได้ใช้เท่าไหร่
นี่คือตัวแรกของเรา ตึง เหมือนที่ใส่อยู่ตอนนี้เลย มันสั้นมาก มันมีรุ่นยาวแล้วก็รุ่นสั้นเราจำได้แหละ แล้วเราอะเห็นรุ่นยาวแล้วเราแบบเคยใส่ยาวๆอย่างนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเราน่าเกลียดมาก ก็เลยซื้อรุ่นสั้นมา อ๋อแต่รุ่นสั้นก็น่ารักนี่ ใส่คู่กับกางเกงตัวเมื่อกี้แล้วก็
เรารู้สึกว่ามันเล็กเกินไปสำหรับเรา เราไม่ค่อยชอบที่มันแบบแน่นๆอะคือเรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับคนตัว <laughs> ไซส์ขนาดเราแล้วว่าถ้าแบบผอมมากๆอะไรเงี้ยเอออาจจะเหมาะ
ต่อมา นี่เลย ตัวนี้น่ารักมาก คือมันเป็น two-tone อะใส่ได้สองด้านเลย อะไรมันจะ เนื้อผ้าหนามากแบบไม่ต้องกลัวโป๊เลยอะจริงๆ แต่เข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าคือเราเป็นคนแขนใหญ่ แขนแบบ ไม่ใช่เสื้อทุกตัวจะเข้ากับเรา
ตัวนี้คือน่ารักมากสำหรับเรา คือมันเป็นแบบสองสี ความยาวก็โอเคเลย
เป็นกางเกงขากระบอก อันนี้คือจาก Shopee จาก Shopee เลยไม่ได้เป็นร้านใน ไอ จี คือไม่เคยมีกางเกง ไม่ใช่ไม่เคย คือตอนเคย
เคยมีกางเกงคล้ายๆอย่างเงี้ยสีดำเป็นขาบานๆแต่ว่าอยู่ดีก็หายไปซักไปซักมาหายไปเลย ก็เลยซื้อตัวนี้มาเพราะว่าตอนนี้มีแต่กางเกงยีนสีดำ
ตัวนี้คือประทับใจมากแบบไม่คิดว่าราคานี้จะได้ของดีขนาดเนี้ย แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าสีดำอ่ะมันใส่ค่อนข้างยาก มันดูเป็นเหมือนชุดทำงานมากกว่าชุดเล่นๆอะไรเงี้ย ถ้าแนะนำก็ซื้อเป็นสีอื่นดีกว่า แต่ว่าทรงคือดีมาก ทรงสวยมากตัวนี้
รองเท้าจาก Shopee อันนี้คือจาก Shopee เลย Shopee จริงๆอะใส่ได้เหรอนะมันดูเล็กๆแปลกๆ พอดีเป๊ะ คือเป็นร้านที่ดูแล้วดังที่สุด แบบขายดีที่สุดในทุกอัน
เวลาเราดูร้านเราก็จะดูจากแบบเออแบบคนจำนวนคนซื้อเยอะแล้วก็ไปนั่งไล่ๆดูรีวิวถ้าเขาบอกว่าแบบเออคุณภาพไม่ดีเลยอะไรเงี้ยก็คงแบบไม่เสี่ยงดีกว่า
ต่อมา ตัวนี้แหละที่เราคอยไอ้น่ารักมากเลยนี่มันคืออย่างนี้ <gasps> แล้วมันเป็นสีเขียวแบบเขียวพาสเทลอะเฮ้ยมันน่ารักมากเลยมันน่ารักมากเลยแล้วผ้าก็ไม่บางด้วยแล้วผ้าก็ไม่บางด้วย อุ๊ยเหม็น
ตัวนี้คือน่ารักมาก ตัวนี้คือเป็นเปิดไหล่ ก็ ก็ชอบนะ ก็คือแบบสีน่ารักมากอะ เหมาะกับไปทะเลมาก ไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้
ต่อมา นี่โอ้ยชอบพอดีมากเราเป็นคนไหล่ใหญ่ใช่ปะถ้าเราใส่เสื้อที่มันไหล่ตกอ่ะมันจะทำให้ยิ่งดูแขนใหญ่เราก็เลยต้องซื้อเสื้อที่มันพอดีไหล่ แล้วตัวนี้คือพอดีเป๊ะมากตัวนี้เป็นครอปอย่างนี้ สั้นๆชอบมากแล้วผ้าก็คือคล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลยแต่อันนี้ดูเป็นแบบเป็นผ้าร่องแต่ว่าร่องเล็กๆกว่าตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ร่องใหญ่กว่า
คือเราอะชอบระดับความยาวของอันนี้มาก คือมันนะค่อนข้างสั้น ตัวนี้คือเคยใส่แล้วหนึ่งครั้ง แต่ว่าเราไม่ชอบที่มันเป็นขุยๆ แล้วคือเวลาเราเดินหรือเรานั่งอะไรเงี้ย จะมีขุยๆติดลงมาตามนี้เต็มเลยอะ แต่ว่าน่ารักมาก
ต่อมา อันนี้ก็น่ารัก อันนี้เป็นสั่งมาจาก Shopee เลย ของจริงมันไม่น้ำเงินขนาดเนี้ย คือผ้ามันไม่นุ่มนะ ไม่ค่อยยืดด้วย แต่ว่ามันไม่ได้ต้องยืดขนาดนั้นนะ มันไม่จำเป็น มันหนามาก เฮ้ย เราคิดว่ามันจะเป็น เคย เคยสั่งเสื้อจาก Shopee มาใช่ปะ แล้วผ้ามันเป็นแบบผ้าแบบ เหมือน เหมือนเอาเศษผ้ามาประกอบกันอะ แต่อันนี้คือ เฮ้ย มันไม่ใช่อะ
ตัวนี้คือชอบที่สุด <laughs> พอรู้สึกว่าแบบเป็นตัวที่ถูกและใส่แล้วพอดีมากงง สีสวยด้วย ไม่ค่อยโป๊ด้วยตัวนี้
อันนี้ อู้ นี่เป็นกางเกง คือมันเป็นคล้ายๆกางเกงสีดำที่สั่งเมื่อกี้
คือเราลังเลนานมากว่าจะสั่งร้านไหนดี คือร้านเนี้ยเป็นร้านใน ไอ จี แต่ว่าร้านนั้นเป็นร้านใน Shopee แต่รีวิวอะดีทั้งคู่ เราก็เลยสั่งสีขาวตัวนี้ คือเพราะว่าเราอะไม่ค่อยเชื่อใจสีขาวร้านอื่น เพราะเรารู้สึกว่าบางทีถ้าสีขาวอะแล้วถ้ามันเป็นร้านไม่ดีอะผ้ามันจะบางมากอะ
ไม่ออก อ้าว อ๋อ ก็คือบางแต่น่าจะไม่ได้เห็นขนาดนั้นอะเออแต่ก็ไม่ได้หนานะ คือตอนแรกคิดว่าหนา <laughs> พูดมาตั้งนาน เฮ้ยแต่ก็เฮ้ยเดี๋ยวต้องลองใส่ดู ทรงเดียวกันเลย
คือเรารู้สึกว่ากางเกงที่เราซื้อมันจะเข้ากับชุดได้ง่ายมาก เพราะมันเป็นสีพื้นแล้วแบบมันเข้าได้กับทุกชุดที่เราเลือก คือเราแอบผิดหวังกับตัวนี้นิดหน่อยเพราะว่ามันบางมากบางแบบเราต้องใส่กางเกงทับข้างในอะแต่คือทรงคือสวยมากเพื่อนทุกคนคือชมอะ
ชิ้นสุดท้ายแล้ว อันนี้มาจากร้านใน Shopee เป็นห้อยๆอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่ามันจะน่ารักมากเลย แล้วเราอ่านรีวิวแล้วเขาก็แบบเออ ก็สมราคานะ แล้วผ้ามันแบบนุ่มมากอะชอบอะ
อันนี้คือรู้สึกว่ามันยาวไปนิดนึงอะ แบบถ้าไปเอาสายขึ้นนะน่าจะดีเพราะตอนนี้มันแบบโปมาก
ทุกคนคือมันมีออเดอร์หนึ่งเหมือนยังไม่ได้เลยอะเราเพิ่งมาดูแล้วเราเพิ่งนึกได้ จากร้านมาริเมคือมันเป็นเสื้อแบบเสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ย คนคือเราอะไปตามหาเสื้อมาจนเจอแล้ว คือลูกพี่ลูกน้องเราอะเผลอหยิบของเราไป นี่เลยมันเป็นแบบเสื้อเชิ้ต
ชุดนี้คือชอบมากชอบที่สุดในแบบทุกอันละมั้ง เพราะว่ารู้สึกแบบคือใส่แล้วให้ feeling แบบคุณหนูคุณหนูอะคุณหนูคุณนาย คือผ้ามันหนักๆด้วยอะไม่ใช่ผ้าเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
หมดแล้วทุกคน ก็ถ้าใครชอบตัวไหนแล้วได้ไปตามตามก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้เมนต์ก็ได้ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยไลค์แล้วก็ช่วย subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ฮัลโหล ผมนี่คือเพิ่งลอนเองนะ คลายแล้วไง มีใครมีวิธีทำให้มันค้างนานๆไหม